ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะ แล้วก็เคยคิดไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าปล่อยทารกซิมไว้อยู่คนเดียว
Uh, Smeeba.
ไม่นะ ก็คือคุณแม่ของน้องเนี่ยรู้สึกแบบเสียใจมากเลยจนแบบตาแดงไปหมดแล้วอะทุกคน
Vinba. Wisoob. Garnoush. Haspa. Monzo. Ma.
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลย ก็กลับมาพบกับชาเย็นเหมือนเดิม วันนี้เนี่ยก็มาอยู่ในเกม The Sims สี่ ช่วงนี้เนี่ยชาเย็นทำ The Sims สี่ บ่อยมาก เพราะว่าน้อง <laughs> น้องทำได้ไว อ่ะ มันทำได้ไว ใช่ใช่ อันดับแรกเลยนะทุกคนก็คือวันนี้ไม่ได้มาแกล้ง ไม่ได้มาทำอะไรทั้งสิ้น วันนี้มา มาสร้างอุทาหรณ์สอนใจให้ใครหลายๆคนที่ยังไม่รู้ อ่า เอาจริงๆแล้วอ่ะชายินก็อยากมาแกล้งซิมนะทุกคน แต่ว่าคิด challenge อะไรไม่ออกเลยคิด challenge นี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่า เออ ถ้าเรามองว่าเป็นการแกล้งอ่ะ มันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นเรื่องเลวร้ายไปทันทีเลยทุกคน เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ย อย่ามองว่าเป็นการแกล้งได้ไหม <laughs> ให้มองว่าเป็นเรื่องอุทาหรณ์สอนใจคนดูแลซิมหลายๆคนละกันนะ คนแบบถ้ารักซิมหลายๆคนเลยละกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวชาเย็นเนี่ยขอแต่งตัวน้องเป็นชุดนี้ ชุดนี้ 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 นี่ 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 โอเค หลังจากที่เราได้นางแบบของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ เพิ่มหนึ่งคนเลยนะ หนึ่งคนเลย อ่า ก็คือน้องจะเป็นทารกนะทุกคน แล้วก็อยู่บ้านหลังเดียวกันกับคุณแม่มือใหม่ของเรา นี่เลย ก็คือชายเย็นเนี่ยจะให้ซิมของชายเย็นแล้วก็ลูกเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะทุกคน อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ ขออนุญาตโกงนะคะ <laughs> ขออนุญาตใช้สูตร หลังจากที่เข้ามาอยู่ในบ้านนี้แล้ว คือบ้านเนี้ยเอาจริงๆแบบขอนอกเรื่องแป๊บนึง ขอนอกเรื่องสักหนึ่งนาที คือบ้านหลังเนี้ยคือสวยมากเลยทุกคน เขาไม่ได้ทำจากแพ็คอื่นเลย คือเขาเอาแพ็คพื้นฐานเลยอะแบบไม่มี ดี แอล ซี เลยอะมาสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา คือมันสวยมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบมุมข้างหน้า มุมครัวอะไรอย่างเงี้ย ห้องน้ำ ห้องนอน มีห้องนอนชั้นบนด้วย เออ คือสวยมาก แล้วก็มีแบบ outdoor ภายในบ้านนะทุกคน มันดีอะ โอเค เรา เราหยุดนอกเรื่องกันดีกว่า มา เรามาเริ่มทำภารกิจกันเลยละกันเนาะ อันดับแรกเลยเนี่ย เราจะสร้างห้องให้กับน้องก่อนนะทุกคน หลังจากที่เราสร้างห้องเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะให้น้องเข้าไปอยู่ข้างในนั้น อ่า ให้คุณแม่อุ้มเข้าไป ปึ๊บ หลังจากที่คุณแม่อุ้มเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะให้คุณแม่ออกมาและทำการ stop นี่เสร็จเรา เราก็จะให้คุณแม่อยู่ข้างนอกนะ แล้วก็เราก็จะล็อกห้องซิมนี้ไว้นะคะทุกคน เราก็จะปล่อยทารกอยู่คนเดียว ทุกคนก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไมไม่ให้ข้าวทารกกินใช่ไหม เอ้ย สปอยตัวเองเฉย เอางี้ก็คือชาเย็นจะไม่ให้ข้าวทารกกินนะ เราจะมาดูกันว่าน้องจะอยู่กับเราได้เท่าไหร่ และน้องจะตุยหรือน้องจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหรือไม่ ไป เดี๋ยวชาเย็นเอาให้ดู ตอนนี้น้องก็กำลังหลับอยู่ วันนี้คือวันแรกนะทุกคน ชาเย็นพาซิมครอบครัวเนี้ยเข้ามาเมื่อวันศุกร์นะทุกคน วันศุกร์เป็นวันแรกที่น้องครอบครัวของน้องเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ คุณแม่จะรู้หรือไม่ว่าดิฉันผู้เป็นพระเจ้าของโลกของซิม กำลังที่จะทำร้ายลูกของนางด้วยการที่ล็อกประตูลูกของนางไม่ให้นางเข้าไปดูแลลูกตัวเองนะคะ เวลาผ่านมาแล้วหลายชั่วโมงนะคะ ก็น้องเนี่ยก็มีอาการที่กระสับกระส่ายอยู่ไม่เป็นอยู่ไม่มีความสุขเลยทุกคน คุณแม่ของน้องเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปหาน้องนะทุกคน แต่ว่าประตูเนี่ยมันถูกล็อกไว้ คุณแม่เลยพยายามที่จะเข้าอีกทาง แล้วซึ่งคุณแม่จะปีนหน้าต่างค่ะทุกคน แต่มันอาจจะติดโซฟา ชยินคิดว่าคุณแม่น่าจะมีโอกาสปีนหน้าต่างสูง <laughs> เพราะว่ามันขึ้นว่าติดโซฟา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไม่ได้ใช่ไหม มันจะขึ้นเป็นรูปรองเท้า เป็นรูปเท้า แล้วก็รูปกากบาท โอ้ ทุกคนดู status ของน้อง อันนี้คือ status คือมีทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหิวเอ่ย หาคุณแม่เอ่ย อะไรอย่างเงี้ย เออ ทุกคนไปไหนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่า ตกใจ <laughs> ใจเย็นตกใจ ทุกคนตกใจ นึกว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ก็คือค่าสถานะน้องเนี่ย อยู่ในขั้นที่แบบว่าน้องเศร้าแบบเศร้ามากๆ แล้วเป็นทุกอย่างเลยในชีวิต โอ้ เล็งน้อย น่ารักขนาดนี้ ทำไมนะ ทำไมพระเจ้าของแกถึงได้รังแกแกขนาดนี้นะ ปล่อยนานจนบานปลาย เกมถึงต้องกลับขึ้น อ่า ขึ้นบทการเรียนรู้การเลี้ยงเด็กให้ดูเลยนะ <laughs> โอ้ my god อันนี้ก็จะเป็นอีกวันนะทุกคน อันนี้เป็นวันเสาร์นะ เมื่อวานเป็นวันศุกร์ใช่ไหม วันนี้วันเสาร์ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งวัน เริ่มต้นวันใหม่กันทุกคน เหมือนเดิม ไม่สามารถดูแลน้องได้ แต่น้องก็ยังมีสถานะที่ดีอยู่อันนึง <laughs> อัปเดตสถานะกันหน่อย ตอนนี้สถานะของน้องเนี่ยก็แดงไปหนึ่งแถบเลยนะทุกคน กินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว อ่ะ ทีนี้เนี่ยชเยนก็จะพยายามไม่ล็อกประตูน้อง มาเดี๋ยววันนี้เนี่ยชเยนจะให้พาดูน้องใกล้ๆกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้น้องไม่ไหวแล้ว น้องชกปรกมั่งเลย หิวก็หิว แม่ก็ไม่มาดูแลนะทุกคน ดูแลไม่ได้ <laughs> ไม่นะทุกคน น้องไปแล้วคือ แถมยังทิ้งท้ายข้อความไว้ว่าจากการปล่อยปละละเลย น้องเนี่ยจะถูกพาไปยังที่ที่ปลอดภัย บางทีคุณควรหัดเลี้ยงปลาทองดูก่อน จะคิดเป็นพ่อแม่อีกครั้งนะ โอ้ my god ทำไมมันรุนแรงอย่างนี้ มันก็สมควรที่จะโดนแล้วส่วนหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าการปล่อยปละละเลยลูกน้อยหรือว่าเด็กน้อยไม่ควรอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งในซิมและชีวิตจริง การมีน้องเราต้องพร้อมก่อนนะคะ แต่เสียใจกับคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ คือน้องเสียใจหนักมากเลย ทำอะไรก็ไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์อารมณ์น้อง
Do, Pardu.
แล้วก็ให้น้องเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน
Yalip?
แล้วก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวใหม่ด้วยนะคะ
Wasabis. Yavoya Naborf.
เอาล่ะทุกคน สำหรับวันนี้เนี่ยชินขอตัวลาไปก่อนนะ
Smeeba. Seba.
แล้วเจอกัน
Uh,
อี พี หน้าฮะ จะมาแกล้งหรือจะมาทำอะไรนั้น ไปรอชมกันเลย
Macanerf Pogam.
ก่อนจากลานะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะคะ enjoy การใช้ชีวิตมีความสุขนะคะ
Omen. Lucci.
แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย